โอพี
สวัสดีครับพบกับรายการคนดีนะคนดีทีวีนะครับ
คนดีคนดี
วันนี้เรามาวันนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟ hamachi นะครับผม
อ้าวโคดี มันเขียนชื่อว่าโคดี
ใครพูด
อ่ะเค
ให้
โอ
วันนี้จะมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับผม
ให้โอพีโคดีก่อน
เค โอ โอ เอ็น หรือ
ให้ใครชื่อโคดีอ่ะ
เรามาโปรโมทเซิร์ฟนี้กันนะครับผม
วิดีโอพี โคดีก่อนเผื่อมีคนมันมันตั้งชื่อเป็นโคดี
เป็นฝั่งเนาะ
คนที่พูดนี่ไม่ต้องสนใจนะครับผม
อ้าวไอ้แฟน
ไอคนที่พูดอยู่ตรงนั้นอะ เอ้า
อ้าว
เออเออ
ไม่ไอคนนั้นอะไอ <laughs> นอตถอดคำพูดนอตถอดคำพูด อ๋อเป็น
โคดี
ปลด โอ พี แล้วยังบินได้เซิร์ฟนี้ก็เป็น
ไปเถอะไปถ่ายคลิปไป
ไปถ่ายคลิปแม่
เซิร์ฟ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ
ถ้าไม่ถ่ายนะจะปลดโอ
เซิร์ฟ hamachi นะครับผม
พี ถ้าไม่ถ่ายปลด โอ พี นะ
ปลดไปปลดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่
ปลดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ ขอ
ปลด โอพีโคดี
นะครับผม นี่ก็
เผื่อมีคนมันตั้งชื่อเป็นโคดี
Ender อุ้ยฟ้าผ่า ตกใจหมด
เล่นใช่ไหม
เออเซิร์ฟนี่ก็ โอ้ยน่ากลัวอย่าเล่นอย่าเล่น นี่ก็รูปปั้นใครเนี่ย มาบอกเซิร์ฟแล้วแซ่
ไอ้โน้ตทำหญ้าเร็วๆ
นี่คือรูปปั้นคุณโน้ตนะครับนี่คือ
อุ้ยไอ้นี่ ขวางทาง
นี่คือเซิร์ฟ hamachi ครับเนี่ยครับ
หญ้า
เอ็ม ซี Monkey นะครับผม นู่นก็นู่นก็เรือ
เร็วทำ
พาไป
เอาไปวางนี้ก่อน
มาพาไปนะฮะเรือ
เอ้ยเดี๋ยวขอปักไฟในตัวไอ้โน้ตแป๊บมันมืด
แต่ซอมบี้ไปเกิด
ช่างมันดิ คนที่เข้าไปแม่งก็สวย
ตรงนี้ นี่ก็มี creeper Enderman หลายมีหมูด้วยนะครับ
ใคร
และจะ
อ๋อ
และจะแปลงไฟล์เป็นไหมเนี่ยคุณดี
มี เอ็น พี ซี ด้วยครับแปลงเป็น
เออ ฉันฉันต้องจะแปลง
ดีไปเออ
ดีนะครับผม
ฉันต้องจะแปลง
แฟบ
แปลง
โหลดตัวเต็มมาแล้ว
แค่ของสตูดิโอพอถึงจะแปลงไฟล์ได้อ่ะ กบาลลุ
แปลงไฟล์ไม่ต้องแปลงหรอก
กระบาล
แปลงแล้วไม่งั้นอัพโหลดช้า
เลย เนี่ยทำทำที่ให้แล้วมามาดิอยากสร้างรูปปั้นน่ะทำที่แล้ว
อืม นี่เขาก็ทะเลาะกันไปนะครับ
นี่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 
แหลก
นี่
แหลกแป๊บ
เจ้าของเซิร์ฟต้องเป็นต้องเป็นพินอคคิโอพวกพวกพูดโกหก
จะมึงยาวละ
เจ้าของเซิร์ฟคือใครครับ
ได้
เจ้าของเซิร์ฟคือคุณโน้ต
โน้ตโอ้ย อ่ะผม
<laughs> พินอคคิโอ เฮ้ยมี skeleton ด้วยอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนหัวเออ มันมืด
แป๊บแหลก
ตีไม่ได้ครับผม โอ้ฟิวเลย
คุณทุบบล็อกทำไม
ฮะ
อุตส่าห์สร้างมาสวย
ทำเสร็จแล้ว
อุตส่าห์สร้างมาสวยๆ
นี่เรียกว่าสวยแล้วเหรอ
เออแล้วมึงจะวางกล่องอะไรเต็มเลยเนี่ยไอ้โน้ต
อื ม
เปล่าผม
อะไร
อยู่แล้ว
และแม่งก็เปิดไม่ได้อีก
จมูกแดง ไม้
เฮ้ยเหอะ
ไม้ขีดไฟไม้ขีดไฟนั่นน่ะ
เฮ้ยใครใครฝากเล่นเนี่ย
นี่คือไม้ขีดไฟครับผม เผาที่เราฟังหมดเลย
เชี่ยนี่ ล้อเล่น
โอเคนะครับผม เซิร์ฟนี้ก
ไม่ได้แหลก็
โปรโมทนะครับผม
ไม่ได้แหลกหรอก
ชมพู่มาช่วยหน่อยดิ
ซอมบี้ได้ยินเสียงซอมบี้แต่ไกล
แป๊บนึงแป๊บนึงนึง
แอดมา แอด โน้ตโน้ตมาช่วยโปรโมทเซิร์ฟตัวเองหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวดิขอขอทำละขอทำการ
ตรงนี้ตรงนี้ เอ็น พี ซี ตกใจครับผมออกมาบึมเลย
ไม่เซิร์ฟของเราอ่ะเป็น
ว้าว
เป็นเซิร์ฟ เอ็ม ซี Hero Buy
ตรงนี้ เอ็น พี ซี ตกใจมากันเต็มนะครับผม
ใครทุบวะ
นะครับผมมาดู
ไอ้สัตว์แล้วแทงเจ็บตูด
และให้เจ็บตูด
เจ็บตูดเลยแหละ
อ่ะอ่ะถ้าเกิดเราสมมติว่าเราปล่อย
เรฟรี
ปล่อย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 สลามไฟไปแล้วปล่อย
อุ้ย เลือดค่ะ
เนี่ยเราก็ปล่อยมาปุ๊บตบทีเดียวแปะ
โอ้ยปิดเพลง
จะอ้อ
น่ารำคาญ น่ารำคาญเพลงว่ะ
แล้วก็บินไปดู
มันกำลังอัดคลิปอยู่แล้วคุณมึงไปเลย เอ้ยเวลาเวลา
บอกให้พูดเพราะๆบอกให้พูดเพราะๆไง
เวลาใส่ของในหัวทำยังไงวะลืม
ก็เอ
H
เออ H H A T E เฮ้ย H A
H A T
H A T พอ
ไม่ได้บอกว่า H A T E
เออ
บอกว่า H A T E มั่ว ว้าว
เอาพอ
หัวโรถเน่า มาก
A T
อุ้ย
เนี่ยครับผม
อุ้ยหัวปูด
เนี่ยผมก็จะสีแดง
พิโอ โนเป็นพิโนควีโอแล้ว
ปินโอคิโอมีนั่นเป็นนั่นแหละไม้ขีดไฟ
ก่อน
ไม้ขีดไฟ
ก่อน เออมีจมูกเป็นไม้ขีดไฟ
คิดไฟ
บางวันเผาตัวเองเล่น
เผาเลย <laughs> เราเล่น
นี่ครับผม จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ทำไมจบเร็วจัง